กินสดผักคราดหัวแหวน อ่ะ ผักคราดหัวแหวนนี่ จริงๆเขาก็จัดว่ามันเป็นผักอยู่นะ แต่เอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมองมันว่ามันเป็นวัชพืชนะครับ เอาวันนี้มาทำความรู้จักผักคราดหัวแหวนกันครับฤทธิ์เดชเขาเยอะมากเลยนะครับแก้ปวดฟันมีฤทธิ์ทางเภสัชด้วยนะ ต้านเชื้อราลดไข้คล้ายว่าชาเฉพาะที่ด้วยครับแก้ปวดฟัน กินเป็นประจำแก้ชัก มาลาเรียขับปัสสาวะขยายหลอดเลือด ต้านการอักเสบ แก้หอบไอ แก้บิดปอดบวมแก้คันคอ แก้ตับอักเสบปวดสีข้าง แก้ผดผื่นคันผิวหนังโอ้โหโอ้โห สรรพคุณเยอะมากเลย เอาวันนี้นะครับผมได้ยอดอ่อนมาสดๆก็เลยล้างทำความสะอาดให้ดีหน่อยนะครับ <laughs> นะจัดการครับวันนี้ผมได้ลาบปลาตองมาพี่น้องเอ้ยลาบปลาตองผักเครื่องเคียงมันต้องนี่แหละครับผักคราดนี่แหละถูกต้องแล้วเขาบอกว่ามันมีรสเผ็ดด้วยนะ มีรสเผ็ดมีฤทธิ์คล้ายๆว่าเหมือนยาชาด้วยนะ ชาปากชาลิ้นนู่นนะความเผ็ดของมันอ่ะวันนี้เราผมจะลองขอบอกนะครับวันนี้เป็นการง่ำผักคราดครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ <laughs> นะใครเอ่ยที่ยังไม่เคยเอามาลองไปกับผมเลยครับนะลาบปลาตองเนี่ยมันต้องมีผักเครื่องเคียงครับเป็นเมนูที่ผมชื่นชอบมากครับ ชอบใจชอบใจเอ้างำเลยครับผมนี่ต้องคำใหญ่ๆนะงำเข้าไปครับผมยอดผักคราดหัวแหวนสดๆงำเข้าไปครับ อ่ะ เออว่ะรสชาติรสชาติแปลกพี่เล็กแวะ ชาชาปากชาชาลิ้นด้วยพี่น้อง นี่นะมันถึงเขาถึงบอกว่ามันมีฤทธิ์แก้ปวดฟันได้คงจะใช่ครับผมเอาง่ำเข้าไปอีกยอด ซีดเลยครับผมรสชาติเป็นยังไงท่านต้องลองกันเองนะครับส่วนสรรพคุณก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสาธิตวิธีการขยายพันธุ์ผักคราดด้วยวิธีการชำน้ำครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกิวิก็ต้องขอลากันไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ